โอ้โยโย่สวัสดีครับอันนั้นนะครับในวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หลักเลยเซิร์ฟเวอร์ 571 นะครับผมอ่ะก็วันนี้มีอันนี้อ่ะโทรราชสามก๊กก่อนเห็นไหมว่าผมนี่ก็กดมาเต็มแล้วเนี่ยได้รับของเนี่ยหยกเส้น5ธาตุมาด้วยเนี่ยก็เนี่ยแม่ก็บางทีผมไม่สำเร็จผมลืม login อ่ะคิดดูลืมไม่ได้ยังไงไม่รู้ <laughs> ลืม login วันที่3เห็นไหมแต่ว่าโอเคถ้าเราเติมหยกเราก็สามารถเต็มได้นะครับก็โอเค แล้วก็อย่าลืมมารับของกันนะเพื่อนๆของดีๆทั้งนั้นนะ มาต่อกิจกรรมต่อไปก็คือบุปผาจันทราตรงนี้เนี่ย ก็เป็นกิจกรรมกดแปลงตัวทองนะก็สิ่งสำคัญก็คือเอามาเพิ่มพลังนะครับเอามาเพิ่มพลังเดี๋ยวเพิ่มยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับแต่ว่าเห็นไหมว่าวิธีกดก็คือเนี่ยผมกด2ครั้งเห็นไหม20แต้ม มันครั้งละ10แต้มเหมือนเดิมวันนี้ผมลองกด2ครั้งดูอันดับของผม134แล้ว แล้วก็ดูตรงนี้รางวัลแต้มเห็นไหมว่า ใช้เวลาอีก25นาทีในการคัดเลือกคะแนนนะครับ ก็ของผมนี่เห็นไหม123เนี่ยได้ไอ้พวกไอ้เศษกระจกที่มา100ก็ลองดู อาจจะคุ้มก็ได้อาจจะคุ้ม หรืออันนี้กด2ทีไงมันติด หรือถ้าไม่งั้นอาจจะกด3ทีอาจจะติดท็อป100ก็ได้ก็แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับแต่ว่า ถ้าเอาคุ้มสุดๆก็นี่แหละ ติด1ใน200นี่แหละแล้วกด2ทีแต่ถ้า3ทีแล้วติดท็อป100อันนี้คุ้มมาก เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเก็บสะสมตรงเนี้ยแล้วมันก็จะอัญเชิญกระจกมาแล้วจะได้ตัวที่มันเป็นแปลงทองมานะโอเคพอได้ตัวแปลงทองมาปุ๊บแล้วเนี่ยมันสามารถมาแปลงทองได้ตรงนี้ เนี่ยครับใบแปลงร่าง โอ้สมุดภาพโอเคไม่มีอะไร มา ใบแปลงร่างก็พลังจำแรงเทพอะไรเงี้ย เพื่อที่เวลาจำแรงเทพปุ๊บเห็นไหมมันลด damage มีลด damage 21% หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็เอามาเพิ่มพลังได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกลับมาเล่นตัวเว่ยเจี้ยให้ดูแล้วนะครับก็ คิดว่าพลังเห็นไหมพลังลบนี่ สูงขึ้นมากๆนะเพราะว่าเว่ยเจี้ยของผมอัพศาสตราเอาไว้นะครับก็โอเคพลังก็กลับมาสูงและเดี๋ยว มา โอเคตรงนี้มี กิจตีเมืองยึดดินแดนด้วยซึ่งผมยอมรับว่า ผม แทบจะไม่เล่นกิจนี้เลยเพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆกับกิจนี้ไม่ชอบนะไม่ค่อยชอบมีประสบการณ์ไม่ดีมาก็เลย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ อาจจะไม่ได้เล่นนะครับ อาจจะมีเข้าบ้างนะแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบเล่นอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะครับ โอเค มาดูอันดับหน่อยโอ้ของผมมีนี่ด้วย อสูรเทพของผม นี่อสูรเทพของผมได้ขีดจำกัดแล้วเรียบร้อยนะเพราะว่าขีดจำกัดตรงนี้ใช้อะไรบ้างใช้เนี่ยครับใช้ตัวเนี่ยครับ ใช้ตัวอัพนะ 2 อันนะ ของผมเนี่ยเก็บสะสมไปเรื่อย เก็บมาได้ 3 อันแล้ว ผมเลยจะอัพไปเลย อัพมังกรเขียวตัวเนี้ยจะกลายเป็น เทมังกรเขียวแดง <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร แต่ว่า ไหนๆก็อัพได้แล้วก็เดี๋ยวอัพไปเลย อุ้ย ไม่พอ โอ้ ไม่พอซะงั้น ก็ไม่พอก็รอครับ ถ้างั้น ก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะเนี่ย เห็นไหมว่าหลังปล่อย skill ฝ่ายตนเองทั้งหมดเพิ่มฟื้นโทสะ1แต้ม แล้วฟื้นเพิ่ม damage ทั้งหมดให้ฝ่ายตนเอง 12% ด้วย damage cri ของฝ่ายตนเองทั้งหมดเพิ่มขึ้น 8% อย่างเงี้ย ทำให้2ม้ามังกรเขียวทำให้2คนนี่ปริมาณเลือดน้อยสุด จะฟื้นฟูทักษะแต้มให้กับตนเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ทำให้ดีขึ้นนะ แต่ว่า ของยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆ มา ดูอันดับหน่อย อันดับของผม โอเค ขึ้นมาอันดับ 14 เลย นี่ครับ 225 นะ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่า ลองตีดูว่า พอตีได้ไหมนะ พอกลับมาเล่นเว่ยเจี้ยแล้วนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวลืมใส่ม้าเมื่อกี้ เครื่องราง เครื่องราง นี่ไง เครื่องราง ผมเกือบลืมใส่เครื่องรางเนี่ย โอเค เครื่องรางแล้วก็ เครื่องราง โอเค เครื่องรางม้า เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ ใช้สีม่วงนะ ตอนนี้ผมเลเวลคุ้มกัน 54 แล้วนะ ก็ มา ขอลองตีเลย ตอนนี้อันดับ 14 ก็ขอลองตีคนพลังอันดับน้อยๆดูก่อนมา มาครับ โอ้ นี่ทีมตีบอลแล้ว เอวเก๋า โอเค น่าจะง่ายดายมาก เว่ยเจี้ยตีเลยครับผม เว่ยเจี้ย มา ปึ้ง หนึ่งที สองที มา เรียบร้อย ไวมากๆ เนี่ยครับ พอเป็นเว่ยเจี้ยปุ๊บ กลับมาเว่ยเจี้ยก็ ทุกอย่างก็จะดูง่ายขึ้นเลยครับ มาครับ มา ตี ปึ้ง โอเค หายหนึ่ง หายสองไหม อ้าว หายหมด โอเค เนี่ยครับ เหลือแต่ถงหยวนนะ ซึ่งเราก็ตีจนถงหยวนตายไปอีก เนี่ยครับ ตีง่ายมาก โอเค มา ไล่เลยครับ ไล่ไปดูเลยครับ เว่ยเจี้ยของเราก็ยังก๊อตก๊อตอยู่นะครับ เฮ้ย โอเค อ้าว ยังชนะอยู่ แต่เดี๋ยวนะ ผมลืมเมื่อกี้ นี่ เว่ยเจี้ยเป็นตัวจิ้นนะ นี่ นางงามไต้เกี้ยวก็ต้องเป็นเปลี่ยนค่ายหน่อยครับ เปลี่ยนค่ายหน่อย ค่ายจิ้น นี่ ขณะนางงามไต้เกี้ยวอยู่ในสนาม พลังของคนฝ่ายตนเองลงมือจะฟื้นฟูเกราะป้องกัน 3% ของ Max HP ตนเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ค่ายจิ้นเหมือนกันครับ โอเค เกือบลืมเนี่ย โอเค นอกนั้นจิ้นหมดแล้ว จิ้นหมดแล้ว โอเค มา ฟูจิ้น เพราะมันจะทำให้ถึกขึ้นนะครับ ถึกขึ้นเลย มาเหมือนเดิมเมื่อกี้ คนเมื่อกี้นะ คนนี้น่าจะเลิกเล่นแล้วป่ะ บายบายเนี่ย มาแต่ว่า เจอเทพบูกวนอูที่ผมกลัวนักกลัวหนา มาครับ มาขอลองดูหน่อย โอ้ เขาตีก่อน มา เสียวเกี้ยวมา ตี ปึ้ง อ้าว กำจัด เรียบร้อย โดนโยหยันอยู่ ยังอยู่ โอ้โห มาตีหลายทีก็ตาม มา ติดกลหน ไม่ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ตีหลายทีแล้วเกิน เอ้า ทำไมตีโคตรบ่อยเลยอะ ตีเยอะไปเปล่า ทำไมตีเยอะอะ ขอเอาใหม่สิ งงมากๆ ปึ้ง กำจัด แล้วก็ตี มา โอเค เนี่ยครับ พอตีไม่ตายนะครับ เว่ยเจี้ยเราก็มานะครับ โอเค มา เว่ยเจี้ยมาเลยครับ ปึ้ง เมื่อกี้งงอ่ะว่าทำไมกวนอูตีไม่ตาย โอ้ โอเค เนี่ยครับ เรา ตีมิดนะ ซุนก้วนมาตีมิดปุ๊บ เราต่อเลยครับ เนี่ยครับ ต่อเลยครับ ต่อไม่หยุด ต่อไปเรื่อย โอเค มา หาย บอกเลยหาย กวนอูก็หาย เหลือตัวเดียวแหละ แต่เราตีไปเรื่อย โอเค โอเค เนี่ยครับ ก็ ยังโกงอยู่นะ แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่า กวนอูทำไมตีไม่หยุดเลย ไม่รู้เหมือนกัน แต่มา อันนี้เอียวเก๋า โอเค ปึ้ง โอเค โอ้โห หายไวมาก แต่ว่าเป็นทีมตีบอสครับ ทีมตีบอส โอเค ทีมตีบอสก็จะตีง่ายหน่อย มา อ่ะ มา ลุยแล้ว โอ้โห ต่อครับ ต่อ ต้องเอาให้ตาย เอาให้ตาย ไม่งั้น ถ้าไม่ตายเราก็ตายแทน อุ้ย เกือบ เหรอ โอ้โห เกือบตายกันหมดเลยอะ แต่เว่ยเจี้ยเรายังอยู่ครับ อือหือ เว่ยเจี้ยเรายังอยู่ โดนแล้วครับ โดนแล้ว เราโดนแล้ว โอเค เว่ยเจี้ยมา กลับมาแล้ว เว่ยเจี้ยเรากลับมาแล้วครับ ปึ้ง โอเค โอเค ตอนนี้ถ้าตัวหลักของเขาตายไปแล้วนะ ตัวบุญเอ๋งนะ ก็เห็นไหมสู้ง่ายแล้ว สบายแล้ว มาเลย เนี่ยครับ ความโกงของเว่ยเจี้ยนี่ยังโกงอยู่จริงๆ อึ๊บ เนี่ยครับ ตีรัวๆเลย ตีไม่หยุดของจริง โอเค ชนะได้อยู่ เนี่ยครับ มา คนพลังเยอะกว่ามาต่อเลยมา มาครับ มาเร็ว โอเค โดนตีก่อน ตีก่อนปุ๊บ กวนอูมาแล้วครับ กวนอูมาแล้ว เอาหาย เหลือซุนก้วน แล้วก็นี่เลยครับ โอ้โห กลหนต่อ แต่ว่าโดนตีมิด แต่ว่าไม่เป็นไร เว่ยเจี้ยเรามาต่อแล้วครับ เว่ยเจี้ย เว่ยเจี้ยมา ปึ้ง อ้าว กวนอูตายไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับ เว่ยเจี้ยเราสวนมาทีนี่หายหมดเลย เนี่ยครับ โอ้โห สำหรับผมก็ยังโกงอยู่นะ ปึ้ง มา โอ้โห กวนอู ตีกวนอูเร็ว เอากวนอูเหลือตัวเดียวแล้ว โอเค กำจัดเรียบร้อย โอ้โห พอกลับมาเนี่ย เล่นเว่ยเจี้ยก็ ง่ายเกิน ง่ายอะไรขนาดนั้น แต่เพราะว่าผมศาสตราผมเยอะด้วยนะผมอย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าผมลองตัวอื่นแล้วอ่ะศาสตราผมจะไม่มีเลยนะ มาครับกวนอูมาแล้วตีปึ้งโอ้โหหายเพียบเลย มาต้องเอาสักหน่อยแล้ว ติดกลหนด้วยนั่นแหละติด2สถานะเลยมาพอ2สถานะปุ๊บมาครับมาตีพวกเดียวกันเองเอาดีมาเว่ยเจี้ยเราต่อเลยปึ้งกวนอูมา มาเลยครับปึ้ง2เอากวนอูตายไปเลยชุบมาชุบกวนอูแหมชุบได้ถูกตัวจริงๆแต่ว่าเราเอาต่อซ้ำต่อหายไปแล้วมาชุบอีกเหรออุ้ยกวนอูแหม ยังมีเกิดมาใหม่อีกได้ มาอึ้ง เร็วๆเว่ยเจี้ยตีโอเคกวนอูหายไปรอบที่3แรงเนี่ยครับก็ตีไปเรื่อยๆสบายมาก มา อันนี้ก็เหมือนเดิมทีมตีบอสนะทีมตีบอสก็จะไม่มีอะไรทีมตีบอสเราก็ สู้ง่ายอยู่แล้วนะไม่มีอะไร มานี่ครับผม ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วขึ้นไปอีกเลย มา ปึ้ง ทีมตีบอสอีกนี่หว่าเหมือนเดิมเลยเนี่ยครับเขาว่าเล่นทีมตีบอสกัน อย่างนี้แหละ ตีบอสกันโหดมากนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ตีบ้านแล้วนะครับ เป็นช่วงตีบ้านนะ มาขอดูคนนี้หน่อยบีดเก้ บีดเก้เหรอ กวนอูซะด้วย มาครับเสี่ยวเกี้ยวเขาเปิดก่อนมาแล้วครับโอ้ตีแรงมากๆตอนนี้เรากำจัดไปแล้วโดนกวนอูมาอึ้ง เป็นไงเอาเว่ยเจียมาครับปึ้งถึกมากๆเห็นไหมเพราะว่าโอ้โหมีลี่จูด้วย มาแต่ว่าเอ้าหายไปแล้วกวนอูทีนี้ชุบมาเอ้าชุบกวนอูชุบมาถูกตัวด้วยแต่ว่าเว่ยเจียเรา มา ขึ้นมาตีต่อโอ้โหชุบมาอีก ไม่เป็นผลครับตีไปเรื่อยๆตีจนตาย ตีจนตายครับเนี่ยครับ เนี่ย สู้คนพลังเยอะกว่านะโอเคมาเดี๋ยวมาสุดท้าย เดี๋ยวมาอีก2คนนี้ละกัน QQ โหบอกเลยว่ายากเพราะว่า พลังโดดมากๆดูดิพลังโดดเลยนะแต่ว่ามา เราจะมาลองตีให้ดู โอเคทีมอันนี้ทีมตีบอสทีมตีบอสเดี๋ยวให้ดูเลยขนาดทีมตีบอสนะถ้าพลังเยอะขนาดนี้จะสู้ไหวไหมนะ มาครับมา โอเคมาเราเปิดก่อนปึ้ง หนึ่งที สองที สามทีตี โอเคทุบมา โอ้โหแรงมากๆแรงมากๆตีไหวไหมเนี่ย ตีต่อตีต่อโอเค โอ้โห เตียวหุย เตียวหุยเขา โอเค มาแล้วปึ้งโอ้โห แรงจะจัดโอ้โหรอบสองด้วย โอเค โดนสะท้อนตายไปแล้ว เหลือเอวเก๋าตัวเดียว มาครับเอวเก๋า โอเคเว่ยเจี้ยเราซัด เรียบร้อยโอเคโอ้โหเนี่ยครับทีมตีบอสนะ นี่เราสนามสู้ทีมตีบอสนี่เรายังโดน หืดขึ้นคอขนาดนี้มาอีกคนหนึ่งท่านซอสคนนี้นี่ มาครับ พลังลบนี่ห่างกับเราเยอะเหมือนกันนะอยู่เหนือกว่าเราเยอะเลยนะแต่ว่ามาลองตีให้ดูว่า ยังพอสู้เกือบได้ไหม มาโอ้โหมาก่อนเลยหัวแดงซุนซันเซียงมาแล้วแล้วก็เว่ยเจี้ยเรามาปึ้งหนึ่งทีไม่ลดเลยครับ มาสองทีโอ้โหไม่ลดเลย ไม่ลดเลยจริงๆมาแล้วครับดูดซับติดเย้ยหยันแล้วเป็นไงโอ้โหหายเป็นกระพวนเลยแล้วก็เป็นไงโอเคติดกลหนใส่พวกเดียวกันเองดีดีเป็นเครื่องทุ่นแรงชั้นดี เครื่องทุ่นแรงเอาไปโดนตัวพวกเราอีกโอ้โหเว่ยเจี้ยเราหายไปเลยตีอย่างแรงตีแรงโคตรเมื่อกี้เนี่ยครับสู้วู้แต่ก็เหลือ2ตัวอยู่นะ โอเคเมื่อกี้ ให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับก็วันนี้แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่